ตอนนี้หนูก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ตรงนี้ก็เป็นตู้เช็คอินอัตโนมัติได้นะคะ หนูก็ได้ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองค่ะ หนูก็ไม่ได้มาขึ้นเครื่องหลายปีแล้วนะคะ ตั้งแต่หนูเด็กๆเลยค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ตอนนี้หนูก็มาเช็คอินแล้วก็เช็คของแล้วนะคะ หลังจากเช็คอินแล้วเราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะหนูต้องไปเกตสองนะคะส่วนการเช็คอินเราต้องเอาบัตรประชาชนมาด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นตู้เช็คอินอัตโนมัติได้นะคะ พอเราใส่หมายเลขการจองข้อมูลเสร็จมันก็ได้บัตรเครื่องบินออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะเข้าไปข้างในเกตแล้วนะคะ มาเลยค่ะ แล้วก็ไปผู้โดยสารขาออกในประเทศนะคะ ตอนนี้หนูเข้ามาข้างในนะคะเราตรวจสัมภาระค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ เอาสัมภาระวางใส่ถุงแหลกไฟฟ้านะคะ ตอนนี้หนูก็ตรวจสัมภาระแล้วนะคะหนูไปที่เกตเจ็ดสองนะคะดูขวามือค่ะ ถ้าสามสิบเอ็ดจุดสองหนูไปซ้ายมือนะคะ ไปเกตเจ็ดสองนะคะตามหนูมาเลยค่ะ ข้างในก็มีร้านอาหารของช้อปปิ้งเยอะแยะเลยค่ะ เกตเจ็ดสองก็ค่อนข้างน่าจะไกลนะคะ เกตเจ็ดสองเราต้องลงไปด้านล่างอีกนะคะ จะแวะซื้อขนมก่อนนะคะ ตอนนี้หนูก็อยู่ที่เกตเจ็ดสองนะคะคนเยอะมากเลยค่ะ เครื่องก็จะออกเจ็ดโมงครึ่งนะคะ ก็ต้องมารอขึ้นเครื่องให้ทันหกโมงห้าสิบนะคะ เกือบเวลาแล้วค่ะ กระเป๋าขึ้นเครื่องห้ามเกินเจ็ดกิโลนะคะ แล้วก็พวกของเหลวห้ามหนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ แล้วก็ห้ามของมีคมแล้วก็วัตถุอันตรายขึ้นเครื่องด้วยนะคะ เขาเรียกขึ้นเครื่องแล้วค่ะหนูมาเลยค่ะ หนูก็จะนั่งรถบัสไปขึ้นเครื่องนะคะ ขึ้นรถมาแล้วนะคะ หนูก็จะขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงค่ะ เครื่องออกแล้วค่ะ
แอร์เอเชียเป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่ครับ กรุณางดสูบบุหรี่
หน้ากากอนามัยก่อนที่จะสวมหน้ากากออกซิเจนครับ ขอบคุณครับ
หากเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศ หน้ากากออกซิเจนตัวนี้ เสื้อชูชีพอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน
Your life vest is under your seat.
วิธีการใช้ให้สวมเข้าทางศีรษะ ปรับสายรัดด้านข้างให้ตึง ดึงแถบสีแดงที่ประตูทางออกเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลม เครื่องบินลำนี้มีประตูทางออกฉุกเฉินและสไลด์นิรภัยทั้งสองด้าน
ตอนนี้ยังไม่ออกนะคะ มีผู้ป่วยบนเครื่องค่ะ พี่แอร์โฮสเตสก็ดูแลผู้ป่วยอย่างดีเลยค่ะ ตอนนี้ก็ให้ผู้ป่วยลงจากเครื่องไปเช็คร่างกายก่อนนะคะ
อุปกรณ์บนเครื่องนี้หน่อยครับ คาดว่าต้องใช้เวลาอีกประมาณ สิบ นาทีจากนี้นะครับ ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยครับ ขอบพระคุณครับ
ก็จะมีอาหารเครื่องดื่มขนมให้เราสั่งได้นะคะ ก็จะมีเป็นขนมนะคะโซนนั้นเลยค่ะ นี่ก็จะขึ้นมาอีกรอบนะเครื่องขึ้นแล้วค่ะ มาถึงแล้วค่ะก็กำลังจะลงจอดค่ะ ถึงแล้วค่ะ หนูได้เจอตายายแล้วค่ะ เครื่องจอดแล้วค่ะ ตอนนี้หนูก็อยู่ที่สถานีสกลนครแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปหาคุณตาคุณยายแล้วนะคะ ทุกคนชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอไปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ